สวัสดีจ้าพี่น้อง ตื่นขึ้นยามเช้า ก็เข้าป่าโลดพี่น้อง บ่มีหน้าเวียก พ้อเห็ดแล้วค่ะ เบิ่ง พ้อเห็ดแล้ว ดอกแรกเข้ามาเจอดอกแรก อันนี้ป่าดิสโกเทคพี่น้อง เจออีกแล้ว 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 เจออีกแล้วจ้า โอ้ย งามงาม เดี๋ยวหาอีก เดี๋ยวหาอีก นี่สอง สอง นี่ นี่ คือหัวปลาลูกคอกเนาะพี่น้อง คือขนมปังบ่ คือขนมปัง เด้อพี่น้องเบิ่ง นี่ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง อันนี้ก็เห็ดนะ ปาด เบิ่งเห็ดเผิ้งเลือดพี่น้อง ปื๊ด นี่จนเฒ่าแล้ว เห็ดเผิ้งเลือด พูนอีกดอกหนึ่ง เห็นบ่นั่น เห็ดคุ้มมุมอยู่ อันนั้นจูมงาม นี่สิเป็นเห็ดเผิ้งเลือด เห็นบ่นี่ เห็ดเผิ้งเลือดนี่ อันนี้ก็แม่นพี่น้อง นี่เห็ดเผิ้งเลือด นี่เห็ดเผิ้งเลือด ยายเบิ่งแหน่เด้อ พุ้นน่ะ ปาด เบิ่งเห็ดเผิ้งเลือดพี่น้อง พวกหม่องนี้เพิ่นสิออกทุกปี เพิ่นเคยออก พ้ออีกแล้วพี่น้อง พ้ออีกแล้ว มีแต่งามๆ นี่เบิ่งพี่ดำใหญ่ ปื๊ด พี่น้อง เห็ดเผิ้งดำใหญ่เด้นี่ หอม กรอบ แซ่บ หอมสุดๆ ในจำพวกเห็ดเผิ้ง พ้ออีกแล้วพี่น้อง โอ้ย สองดอกเห็นบ่ พวกสองดอก จากพ้อแต่จังซี่ล่ะ อุ้ย โอ้ย แตก นี่เห็ดเผิ้ง ปาด พี่น้องเบิ่ง เอาไปตาก เอาไปอบ เอาไปตากพี่น้อง โอ้ย อีกแล้ว อยู่ใกล้ๆ กัน อยู่ใกล้ๆ กันกับดอกใหญ่บ่ พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้ว เห็ดหนังไก่ เห็ดหนังไก่พี่น้อง ขาใหญ่นี่ ภาษาฝรั่งเศสเพิ่นว่า mouton champignon mouton บ้านภาษาไทยเฮาเอิ้นเห็ดหนังไก่ โอ้ย กล้องเอ้ย พี่น้องเบิ่ง หนึ่ง สอง สองเดียว สาม สี่ ห้า ห้าดอกพี่น้อง ห้าดอก นี่ เห็ดเผิ่งดำ เห็ดเผิ่งน้อยพี่น้อง เห็นไหม เห็ดเผิ่งน้อย เห็ดผึ้งน้อย พ้ออีกแล้วพี่น้อง พ้ออีกแล้วพุ้นล่ะ อุ้ย งามงาม เหยียบแม่นบ้ายนู่นนี่ เหยียบแม่นบ่มาพ้อเพิ่น นี่ดอกนี่ สองดอก สองดอก หาเบิ่งอีก ช่วงนี้สิเป็นเห็ดเผิ่งดำออกก่อนพี่น้อง ปาด เบิ่งเห็ดมันปูพี่น้อง สองดอกอิ่มพุ้นน่ะ ปาด สองดอกอิ่ม พวก อีกดอกหนึ่ง สามดอกแล้ว เห็ดมันปู พ้ออีกแล้ว นี่ห่างๆ แต่ละดอก แต่ละดอก เบิ่งดอกนี่พี่น้อง เห็ดแม่นบ่เหงือกคอเบิ่งนั่น มีอีกบ่ เมื่อวานก็มาพี่น้อง เห็นบ่ เห็ดเทอเลออยู่ นั่น เห็ดเผิ่งดำ เมื่อวานยายก็มานี่เด้ ยังบ่เห็น หั่นล่ะ เมื่อวานเป็นมืดๆ เนาะ ปาดโธ่เบิ่ง พุ้นน่ะ ได้อยู่ดอก ได้บ่ สิเอาไปอบไหม ได้แต่ขาเพิ่นเด้พี่น้องเบิ่ง ปื๊ด พุ้นล่ะ เห็ดผึ้งดำ ได้บ่ ได้อยู่ เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว มีอีกไหม โอ้ นี่เด้ดอกนึง เห็ดไปไวบ่ได้พี่น้อง โอ้ย เบิ่งเบิ่งคาด เห็ดไปไวบ่ได้ หาอีก หาอีก มาเก็บหม่องเลาะหนทางใกล้สิไปพี่น้อง เห็ดมันปู เก็บไปเก็บมาก็ได้หลายอยู่ โอ้ ได้หลายอยู่พี่น้อง นั่นน่ะ ได้อิ่ม อิ่มคาบหนึ่ง นี่อีก บางปีก็บ่ออกเด้ บางปีก็บ่มีหม่องนี่ มื้อนี้หมานอยู่พี่น้อง ยายก็สิขอลาส่ำนี้ล่ะจ้า เปลี่ยนป่าใหม่ หวัดดีค่ะ บ๊ายบาย โทรเอาพ่อใหญ่กัน